พระยาเวห์ตรัสว่า
เสียงร้องกล่าวโทษเมืองโสโดมและเมืองโกโมรานั้นดังเหลือเกิน และบาปของเขาก็หนักมาก เราจะลงไปดูว่าพวกเขาทำผิดจริงตามคำร้องที่มาถึงเรานั้นหรือไม่
เมืองโสโดมและเมืองโกโมราเต็มไปด้วยความชั่ว ความเสเพล การฆ่าแกงอย่างบ้าคลั่ง และความระเริงในความสุขสมที่เกินพอดี พวกเขาไปถึงจุดที่เอตโรใส่พระเจ้าต่อสู้กับพระองค์ทำให้พระอุปนิสัยของพระองค์เดือดดาล
พวกผู้ชายที่มาหาเจ้าคืนนี้อยู่ที่ไหนพาพวกเขาออกมาให้เรา เราจะได้รู้จักกับพวกเขา
หลังจากเหล่าทูตสวรรค์พาโลทและครอบครัวออกมาจากเมืองนั้นกำมะถันและไฟก็ตกจากฟ้า ไฟอันเดือดดาลลุกโพลงทั้งฟ้าสวรรค์
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว ชีวิตเราอยู่บนเส้นด้ายแล้วใครยังจะสนบ้านอีกเล่า
นิดเดียวเท่านั้น
เร็วเข้า ไป
โสโดมและโกโมรา และผู้ที่อาศัยในสองเมืองนั้นสลายร่างลงเป็นเถ้าถ่าน หายไป ในพระพิโรธของพระเจ้า